เจดและติ๊กทะเลาะกันเสียงดังลั่น และกำลังปาข้าวของเพื่อไล่เจดออกไป ออกไปเลยนะ คุณนอกใจฉัน ผมไม่เคยนอกใจคุณเลยนะ มัวแต่ทำงานตลอด ติ๊กโมโหเลยตวาดไป ในฝันไง ไม่รู้แหละ ออกไปเลยนะ และเธอก็ปากระเป๋าใบใหญ่ออกไปใบหนึ่ง และมีจำนวนเงินขนาดมหึมากำลังลอยว่อนอยู่กลางอากาศ เดี๋ยวนะ คุณไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ เจดเลยอธิบายไปว่าเขาถูกหวยและกำลังจะมาขอเธอแต่งงาน แต่พอเจอแบบนี้ก็ขอบายก่อนดีกว่า เขาจึงเก็บเสื้อผ้าที่กระจัดกระจายและเดินจากไป ติ๊กเริ่มคิดแล้วสิว่าจะทำไงดีเพื่อหยุดเขา ฉันท้อง เจถึงกับนิ่งลง คุณพูดจริงเหรอ งั้นเราไปฝากครรภ์กันดีกว่า ติ๊กบอกให้เขารออยู่ตรงนั้นแป๊บหนึ่งและขอแต่งตัวก่อน นี่ผมจะเป็นพ่อคนแล้วเหรอ และใช่แล้ว เธอแค่โกหกออกไปเท่านั้น ณ หน้าห้องตรวจ ติ๊กคิดว่าจะลองเกลี้ยกล่อมหมอก่อน จึงออกอุบายให้เจสออกไปซื้ออะไรมาให้กิน ฉันอยากกินทุเรียนน่ะ เจสที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่และยังดีใจเรื่องลูกรีบออกไปตามหาทุเรียนของโปรดให้เธอแม้ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม สักพักเธอรีบแซงคิวตรวจแล้วเข้าไปคุยกับหมอตามลำพัง คุณหมอคะ ช่วยด้วยค่ะ คุณหมอต้องบอกแฟนหนูว่าท้องนะคะ หมอก็บ่ายเบี่ยงไปว่าไม่สามารถทำได้เพราะผิดจรรยาบรรณแพทย์ คราวนี้ติ๊กต้องหาวิธีใหม่แล้วเพื่อให้คุณหมอเชื่อ คือว่าเขากำลังหาวิธีกำจัดหนูอยู่ ถ้าเขารู้ว่าหนูไม่ได้ท้อง หนูต้องซวยแน่ๆ คุณหมอนิ่งไปพักหนึ่งและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทร สวัสดีครับ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ พอติ๊กได้ยินแบบนั้นก็รีบตัดสายด้วยทันที อย่าโทรไปนะคะ เขามีเส้นสายอยู่ในนั้นเยอะ เดี๋ยวเขาจะรู้ตัวเอา ฉันขอเวลาแค่แป๊บเดียวพอ เขาไม่อยู่ฉันจะรีบหนีไปให้ไกลจากเขา เสียงประตูดังขึ้น เจสกลับมาแล้วพร้อมกับทุเรียนในมือที่กำลังมองด้วยความเครียดแค้น เธอจึงแอบยกมือไหว้เพื่อขอร้องคุณหมอ คุณสามีคะ คุณไม่รู้เหรอคะว่าไม่สามารถเอาทุเรียนเข้ามาในนี้ได้ ช่วยออกไปรอข้างนอกก่อนค่ะ เจสเลยจำใจต้องออกไปรอข้างนอกตามคำสั่งหมอ หมอเลยบอกว่ายินดีจะช่วยแต่ต้องทำตามมาตรฐานแล้วเดี๋ยวจะเอาผลตรวจอัลตราซาวด์เก่าๆมาขึ้นจอให้แฟนของเธอดู เธอจึงขอบใจกันใหญ่ที่คุณหมอเข้าใจ ตัดไปที่ห้องอัลตราซาวด์ยินดีด้วยนะคะ คุณพ่อ คุณได้ลูกแฝดค่ะ เจสจึงตรงเข้ามาหอมแก้มติ๊กหยอกใหญ่ ในที่สุดเราก็จะได้มีเจ้าตัวเล็กกันสักที ก่อนหน้านี้ผมขอโทษนะ ว่าแล้วเจสก็ออกจากห้องไปและกำลังดีใจเหมือนแมนยูได้แชมป์โลก ขอบคุณนะคะคุณหมอ หมอเลยบอกไปว่า นี่เป็นผลตรวจของจริง ทีแรกกะว่าถ้าไม่ได้ท้องก็จะเอาผลตรวจอันเก่าขึ้นโชว์ ไม่สิ มันต้องไม่เป็นแบบนั้น ติ๊กกำลังโวยวายด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิด ทำไมล่ะคะ คุณก็อยากท้องอยู่แล้วนี่ เธอพยายามกัดเล็บมือของตัวเองด้วยความเครียด แสดงว่าเขาไม่ใช่พ่อของเด็กสินะ ติ๊กจึงเริ่มรำพึงรำพันขึ้นมา ใครวะ เด็กเสิร์ฟ หรือว่าเด็กส่งอาหารกันแน่วะ ติ๊กจึงเสนอเงินให้คุณหมอ1 ล้าน เพื่อแลกกับการให้เธอเซ็นลงไปว่าเขาท้อง ง่ายๆแค่นั้นเลยคุณหมอ หมอรำคาญและบอกไปว่า แต่ฉันจะเซ็นไปด้วยนะ ว่าคุณไม่ใช่พ่อของเด็กในท้อง เธอไม่สนใจข้อเสนอของติ๊กและเดินจากไป
นี่ค่ะผลตรวจของแฟนคุณ ติ๊กรีบเข้ามาขวางพอดี และพยายามกีดกันเจสไม่ให้ใกล้กับคุณหมอคนนั้น เจสต่อไปนี้เราก็จะได้เป็นครอบครัวกันจริง ๆ แล้วเนาะ เราจะพาเจ้าตัวเล็กไปเที่ยวรอบโลกเลยใช่ไหม เจสจับมือของเธอขึ้นมา มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วล่ะ แต่ผมต้องขอบคุณพี่สาว เพราะต่อไปนี้เขาจะดูแลลูกเราด้วย ว่าแล้วเจสก็ไปกอดคุณหมอคนนั้น ติ๊กช็อกไปพักหนึ่ง พะพี่สาว ไหนคุณบอกเป็นลูกคนเดียวไง คุณหมอก็ตอบกลับไปว่า เราเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เจสเป็นลูกคนเดียวจริง ๆ ว่าแล้วเธอก็หยิบเครื่องอัดเสียงออกมาและเปิดให้กับเขาฟัง สวยละ ใครวะ เด็กเสิร์ฟหรือว่าเด็กส่งอาหารกันแน่วะ หลังจากนี้ไปแกก็จัดการเองแล้วกัน พี่ช่วยแกได้เท่านี้แหละ ติ๊กรู้แล้วว่าขืนอยู่ต่อต้องซวยแน่ๆ จึงรีบเผ่นหายแนบออกไปจากตรงนั้น และไม่ย้อนกลับมาอีก เกือบแล้วไหมล่ะ ไอ้เจสเอ้ย นิสัยอาจเปลี่ยนกันได้ แต่สันดานไม่สามารถแก้ไขได้หรอก